ตอนนี้มาทาน ข้าวเปียกเส้นนะครับ เป็นอาหารเช้าครับ อยู่ที่ร้านข้าวเปียกเส้นนะครับ จะอยู่แถวๆสี่แยกหอนาฬิกานะครับ หน่อยหนึ่งนะครับ ที่นี่เขาขายข้าวเปียกเส้นและข้าวต้มนะครับ ลูกค้าเขาจะเยอะมากอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับเขาไม่มีชื่อร้านนะ จะอยู่แถวๆทางไปวัดป่าสุทธาวาสสกลนคร ถ้ามาจากเส้นในเมืองสกลนครนะครับ มาเลี้ยวซ้ายตรงหอนาฬิกาอยู่ซ้ายมือนะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้านปูนอินทรีนะครับ ปูนอินทรีแสงวิบูลย์เนี่ยครับ นะครับ ถ้าเรามาจากหอนาฬิกาอยู่ตรงนู้นเลยครับ ตรงนู้น แล้วก็ถ้าเราเลยไปหน่อยนึงนะครับ ก็จะไปทางวัดป่าสุทธาวาสฝั่งนู้นนะครับตัวนี้ แนะนำถ้ามาจังหวัดสกลนครเนี่ยคือให้มาร้านนี้ก็ดีนะครับ อร่อยอร่อยเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน วันนี้ผมสั่งมาก็คือเขาจะมีอยู่2อย่างนะครับ มีข้าวเปียกเส้นนะครับตัวนี้อร่อยนะครับ ถ้าคนที่ภาคกลางหรือภาคอื่นเขาจะเรียกก๋วยจั๊บยวนใช่ไหมแล้วอย่างหนึ่งพี่ภูครับพ่อขอดูหน่อย ก็คือเป็นข้าวต้มนะครับ เป็นข้าวต้มข้าวต้มก็อร่อยนะครับตอนนี้ ผมพาไปดูที่ร้านดีกว่านะครับวันนี้ เอาสั้นๆแล้วกันเนาะ ก็จะมี ไข่เค็มนะครับ แล้วก็มีไข่อะไรไข่ธรรมดาหมดแล้วไข่ไก่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นหม้อนะครับหม้อข้าวต้มข้าวเปียกเส้นนะครับ แล้วก็ตรงนู้นเขาจะไป เข้าใจว่าหม้อลวกของเขาอยู่ข้างในนะครับใครผ่านมาสกลนครก็มาแล้วกันร้านนี้อร่อยนะ คือคนสกลนครเขาจะรู้จักร้านนี้เป็นอย่างดีเลยครับตอนนี้ร้านข้าวเปียกเส้นนี่แหละลูกค้าเยอะนะครับ ถ้วยหนึ่งถ้วยละ20 บาทนะครับก็จะมีน้ำด้วย มีน้ำพวกนี้ด้วย เราก็นั่งกินที่ร้านก็ได้หรือว่าจะ เอาไปสั่งไปทานที่บ้านก็ได้นะครับตอนนี้ ในร้านนะ นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวร้านประมาณนี้แหละครับตอนนี้ข้าวเปียกเส้นนะ ถนนเขาเรียกถนนนี่ถนนเขาเรียกถนนไงครับตอนนี้ สกลนาแกนะครับอ๋อครับครับ เป็นถนนสกลนาแกนะครับ สกลนาแกทีนี้จุดเด่นของที่นี่นะครับข้าวเปียกเส้นข้าวต้มเนี่ย นะครับแล้วเขาจะมีหมูยอขายด้วยนะหมูยอ นะครับหมูยอมีขนมด้วยพอดีว่าผมมาช้านะวันนี้นะมาจะ9 โมงแล้วเลยหมดนะครับสั่งหมูยอมาด้วยหมูยอเขาก็อร่อย จุดเด่นเขาจะอยู่ตรงนี้ครับตัวนี้ น้ำจิ้มเขาตัวเนี้ยก็จะเป็นน้ำจิ้มเขาจะตำ อะไรครับตำขิงตำ พริกสดตำ
ตำมั่วๆ
อะไรนะตำขิงตำกระเทียมนะครับใส่แล้วก็ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งเอามาเหยาะใส่
ไอ้เคยตำมั่วๆบ้างอร่อยไหม
แบบเนี้ยอร่อยครับมันจะหอมขิง นะครับหอมขิง ตัวนี้ โอ้โห เนี่ย ใส่เข้าไป นะครับแค่นี้แหละแค่นี้ก็อร่อยแล้วนะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามช่องกินนอนตะลอนเที่ยวด้วยนะครับเรามากินกันดีกว่าครับตอนนี้ อยู่ที่ร้าน ข้าวเปียกเส้นข้าวต้มนะครับอยู่ที่สกลนครนะครับเป็นอาหารเช้า ส่วนใหญ่คนที่เป็นคนในพื้นที่เขาจะรู้จักกับร้านนี้นะครับอยู่ถนนสกลนาแกครับอยู่ต้นถนนนะครับถ้าเราเลี้ยวมาจากฝั่งนู่นนะครับจะเป็นฝั่งที่เป็น หอนาฬิกามานะครับเลยมาเลยก๋วยเตี๋ยวภูริศมาหน่อยนึงนะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านของปูนอินทรีนะครับตอนนี้ ลองมากินแล้วกันนะถ้ามาสกลนครครับอาจจะไม่ดังนะแต่ว่าอร่อยครับตอนนี้ ถ้วยละ20 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะปรุงเมื่อกี้นี่ผมใส่ตัวนี้ไปแล้วน้ำจิ้มน้ำพริกเขาอ่ะนะครับ อร่อยครับตัวนี้ ก็ปรุงหน่อยนึง
เด็ก
ใส่หน่อยนึง ไม่ต้องใส่อะไรมากนะครับน้ำซุปเขาอร่อยอยู่แล้ว ตัวนี้ เริ่มเมื่อยมือละ มาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับตัวนี้ ให้ดูแล้วกัน
ร้อน
น้ำซุปเขาอร่อยนะ เข้มข้น นัวดี เดี๋ยวขออนุญาต
พ่อผมไม่มีน้ำแข็งหรอ
ไม่เพราะไม่ได้ใส่น้ำแข็งให้พี่ปูนะครับเนี่ยนะ โอเค จะร้อนนะต้องระวัง โอ้โหเส้นครับเส้น จะร้อนต้องระวัง
ทุกคนมาดูท่าฟูกิน
อร่อยมาก อร่อยครับ จะหอมหอมกลิ่นขิง ที่เป็นน้ำพริกอ่ะ ที่เป็นน้ำจิ้มเขาเนี่ยกลิ่นขิง ออกเลย ไงฝากกดติดตามช่องกินนอนตะลอนเที่ยวนะครับทางซ้ายไง
จ้าผู้อิ่มเหรอ
เดี๋ยวจะหาที่กินอร่อยๆอย่างนี้มาให้แล้วกันถ้วยละ20 บาทครับตรงนี้ไม่แพงหรอก เราจะใส่ไข่ก็ได้ครับมีทั้งไข่เค็มไข่ธรรมดา
พ่อจ๋าขอคนเดียว
เดี๋ยว เขาจะใส่
อิ่มแล้วเหรอ
นี่ด้วยนะ หมูยอด้วยนะครับตัวนี้
เพื่อนฝั่งแม่นะ
ไม่เหรอ
เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้แหละครับ
อิ่มแล้ว
พามากินอะไรอร่อยๆสั้นๆครับอยู่ร้านนี้นะ
อิ่มไม่ได้ ยังไม่ได้กิน
หน้าร้านเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ข้าวเปียกเส้น ข้าวต้มสกลนครไม่มีป้ายหน้าร้านนะ
ไม่อิ่มแล้ว
ไม่ได้พี่ภูเขาจะ
เจอกันคลิปหน้าครับผม
ภูเขา